ออกการเปลี่ยนตีนผีลูกกลิ้ง ที่ใช้สำหรับเย็บหนังนะครับ ตอนนี้จะสาธิตให้ดู ขั้นแรกเอาตีนผีตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้ลูกกลิ้งเบอร์ L เบอร์ใหญ่สุดนะครับ ก่อนอื่นเราก็ตรวจสอบก่อนว่าปิ้นล็อกมันแน่นไหม ระบบลงล้อหมุนหนืดพอดีไม่ฝืดตัวล็อกใช้ได้ เราก็ใส่เข้าไปตามปกตินะครับ คลายน็อตออกก่อน จะใส่ยกขึ้นมา ใส่น็อตจับตีนผีลูกกลิ้ง ติดกับขา ไขเข้าไปไขเข้าไปให้มันแน่น ปั๊บ ทีนี้ตีนผียกปั๊บมันจะยกไม่ขึ้นเราก็ต้องมาเลื่อนที่เสาตีนผีนะครับ ปึ๊บ ให้ตีนผีลูกกลิ้งมันอยู่ในลักษณะนี้แล้วก็เอาบ่าลงไปนะครับ อย่าให้มันว่าง พอบ่าไปล็อกปึ๊บทีนี้เข็มมันจะลงโอ้ยเข็มโดนลูกกลิ้ง เมื่อกี้เลื่อนแล้วใช่ไหม ให้จังหวะลูกกลิ้งลงให้ตรงนี้ให้ตัวบ่าเสาตีนผีว่างนิดๆกันตีนผีลอย แล้วต่อไปเอามือหมุนดู เข็มจะลงไปชนเสาตีนผีลูกกลิ้ง ใช้กุญแจเบอร์7ประแจเบอร์7คลายน็อตออก ใช้ไขควงดันตีนผีลูกกลิ้งออกมา แล้วเราเอามือหมุนเข็มลงดู ตีนผีลูกกลิ้ง จะห่างจาก เข็ม ประมาณ อย่าให้เกิน1 มิลนะครับ ประมาณ ครึ่งถึง1 มิล แล้วก็ล็อก เปิด ยกตีนผี เวลาเราจะเย็บ เอาลงปั๊บ เย็บได้ ดึงเข็มขึ้นมาเหมือนปกตินะครับ นี่ผีลูกกลิ้งลง กดสวิตช์ เหมาะสำหรับเย็บหนัง
เปิดไฟยังครับ เอาปรับรอบช้าๆหน่อยใส่ รอบเร็วไว้
นี่ฮะเข็มจะห่างจากลูกกลิ้ง ครึ่งมิลประมาณนี้นะฮะ อย่าให้เข็มโดนลูกกลิ้ง โอเค เสร็จการสาธิต